กราบสวัสดีแอดมินด้วยนะคะ ไปเที่ยวมาแล้วตอนนี้แอดมินอ่ะบอกว่าวันนี้มีคำถาม น้องนุ่นอ่ะเชิญคำถามให้พี่วันได้เลยค่ะลูก หรือไม่มีแล้วคะ
มีค่ะพี่วัน ค่ะคำถามแรกจากคุณธนาคมนะคะ อ่านได้เลยไหมคะพี่วัน
อ่านได้เลยค่ะ
ค่ะ คุณธนาคมถามว่าการพิจารณาธรรม จิตจะพิจารณาธรรมเองไหมครับ ขณะหลับอยู่นั้นผมเกิดนิมิตฝันไปว่ามีวัตถุวงกลมคล้ายจานเรียงกันไว้แนวนอนอยู่หลายใบ พอเห็นจานใบแรกจิตก็เข้าไปรู้ แล้วจานนั้นก็ใส จิตผมก็สว่าง เป็นแบบนี้ทีละใบสลับกัน แบบนี้จนจานหมดครับ จึงขอเรียนถามครับ ค่ะ
ถามว่า
ถามว่าใช่เป็นการพิจารณาธรรมเองของจิตไหมอะค่ะ ที่เห็นเป็นนิมิตในฝันแบบนี้อะค่ะ
เอาเป็นว่าคำถามนี้เนาะมันเป็นเรื่องของอ่า แล้วแต่คนจะคิดถ้าให้หลายคนสิบคนตอบก็อาจจะไม่เหมือนกันเชิญพ่ออย่างเดียวนะคะวันนี้ก็ขออาราธนา อิติสุขโตนะโมพุทธายะนะมะพัทธจภกสะ นิพพานะสุขังนิพพานะปัญจโยโหตุนิพพานะสุญญัง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ลูกวันชิตาขอ เชิญคำถามนี้ให้กับพระบิดาและทีมงานของพระองค์ท่านจนถึงพระศาสดาของพระศาสนาพุทธเนื่องจากพุทธบุตรนั้น เล่าเรื่องความฝันและเล่าเรื่องการเปรียบเปรยในการที่เห็นความเป็นจานนั้น ใสสว่างอยากถามว่า จิตเขาพิจารณาเองหรือเป็นด้วยสภาวะธรรมใดเมตตาให้กับพุทธบุตรได้กระจ่างด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ อิติอิติอิติติเมตตาเมตตาเมตตาอิติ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 เมตตาเมตตาเมตตา อิติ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 เมตตาเมตตาเมตตา เจริญพร เจริญสุข เจริญธรรมและเจริญยิ่งยิ่งไปในสิ่งที่เรียกว่าแตกฉาน ในเรื่องของสภาวธรรมที่เกิดในขณะที่ ไม่ได้ มีในเรื่องของใครก็ตามแม้นจะบรรลุธรรมแล้วไม่สามารถตอบข้อนี้ได้ สภาวะเหล่านี้เป็นสภาวะที่เรียกว่าได้มาปรากฏขึ้นในเนื้อตัวชีวิตนั้น ถ้าในขณะที่นอนหลับหรือนอนไป ถือว่าสิ่งที่เป็นความคิดไม่เคยหยุดนิ่ง ความคิดการพิจารณาในขณะที่เราฝันนั้น ถือว่าอันนั้นไม่ใช่เป็นเรื่องของการทำสมาธิ แต่อาจจะเป็นสภาวะธรรมหนึ่ง ซึ่งมาปรากฏแล้วเรามาเปรียบเปรยว่าสิ่งที่เราเห็นตอนแรก ไม่ได้สว่างไสว แต่เราเพ่งเข้าไปเราดูเข้าไป และเราพิจารณาพยัญชนะหรือภาชนะนั้นหรือวัตถุนั้น จนเกิดความใสสว่าง จนหมดวัตถุเหล่านั้น สิ่งเหล่านี้ เป็นเรื่องของการที่เรียกว่า ถ้าเนื้อตัวชีวิตที่เคยมีมลทินมา ก็เหมือนกับการที่เรานั้น ได้ตัดภพตัดชาติออกไป จนกระทั่งสิ่งที่เป็นนับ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 วัตถุนั้นได้สลายออกไปจนเหลือหนึ่งเดียวคือความสว่าง หมายถึงการตัดชาติตัดภพออกไปในทุกภพทุกชาติที่มาเกิด ให้เรานั้น สิ่งที่ได้เลือนลางออกไป คือภพคือชาติ สิ่งที่ปรากฏความสว่างไสวนั้น คือธรรมธาตุแท้ดั้งเดิม นี่เป็นนิมิตหมายอันหนึ่งที่ผู้ปฏิบัติธรรมอาจจะมีสิ่งที่เรียกว่าเทวทูตสวรรค์ทำให้รู้ว่าได้เลื่อนจิตไปสู่จิตสะอาดบริสุทธิ์แล้วนั่นเอง หรือได้ธรรมธาตุแท้ดั้งเดิมนั่นเอง อยู่ที่แต่ละที่จะเอา ความหมายของศัพท์คำว่าได้ ธรรมธาตุแท้ดั้งเดิมจากแหล่งกำเนิดตัวนี้ไปแปลเป็นอะไร แต่ถ้าถามว่าสิ่งที่นิมิตมาหรือฝันมานั้น มันเป็นสิ่งที่ทำให้ลูกนั้นรู้สึกว่าตัวเองได้ใคร่ครวญพิจารณาในสิ่งที่ปรากฏจนสิ่งเหล่านั้นออกจากความที่เรียกว่าหม่นหมอง หรือออกจากความที่เรียกว่ามีมลทินจนเป็นความสว่างไสว ด้วยความที่อาจจะถือมาว่านั่นคือจิต ที่เราเคยวนเวียนหรือเวียนว่ายตายเกิดมาในภพภูมิต่างๆมากมาย แต่สุดท้ายจิตตัวนี้ก็เลิกที่จะเศร้าหมอง เลิกที่จะไปเกิดในภพภูมิต่างๆ จึงเหลือหนึ่งเดียวที่เรียกว่าธรรมธาตุดั้งเดิมมีความสว่างไสว ขอจงในการที่เรียกว่าเข้าใจเถิดลูกรัก ส่วนจะแปลแบบไหนไม่ผิด สุดท้ายแล้วการปฏิบัติธรรมเพื่อเพื่อให้จิตตัวนี้เป็นจิตเกษม เป็นจิตที่ไร้จากราคะโทสะโมหะ หรือเป็นจิตที่เรียกว่ามีความเป็นบรมสุข ออกจากความทุกข์ได้แล้วนั่นเองรักลูกเจริญพรสาธุการลูกรัก สาธุ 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 ก็ เจ้าของ เจ้าของคำถามยังอยู่ใช่ไหมคะ อยู่ไหมครับ
น้อม ครับน้อมกราบพระคุณองค์พระเบื้องสูงนะครับ
ครับ
กราบพระคุณพี่วันครับผม
ครับ ไม่อธิบายแล้วนะ เพราะน้องอยู่ด้วยนะคะ อ่า สิ่งเหล่านี้เป็นปรากฏการณ์ที่เขาเรียกว่านิมิต หรือเป็นสิ่งที่น้องนะเกิดขึ้นในขณะหลับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ท่านตอบแล้วก็ขอให้เป็นวิทยาทานหรืออ่าเป็นเรื่องของการแบ่งปันธรรม เผื่อใครที่เกิดมาฝันหรือมีอาการแบบนี้ก็จะได้เอาตัวนี้ไปเปรียบเปรยหรือเรียกว่าเอาคำของพ่อใหญ่นะคะ ไปในการที่จะ สร้างในเรื่องของการทำนิพพานให้ปรากฏในใจนะคะ วันนี้ก็กราบสวัสดีนะคะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ